สวัสดีครับท่านผู้ชมขณะนี้ ก็ พระเจ้าแปก็มาแล้วนะครับ เราจะวิ่งทางสวนสยามนะครับตอนนี้ ตรงนี้เขาเรียกว่าถนนสวนสยามครับเลี้ยวขวาไปตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่รามอินทราอยู่นะครับเราจะไปเลี้ยวตรง สวนสยามครับถนนสวนสยามเราจะไปถนนเสรีไทยนะครับ เราไปส่งแตงโมแตงโมแตงโม แตงโมลูกโตรสหวานรับประทาน
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนสวนสยามแล้วเลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนถนนสวนสยาม
จอดตัวนี้ครับ จุดไฟเขียวครับตอนนี้
เลี้ยวซ้าย
Bangkok World ตอนนี้เราวิ่งบนถนนสวนสยามนะครับ สวนสยามนั้นก็เปลี่ยนชื่อใหม่เป็น Bangkok World แล้วนะครับเราผ่านสวนสยามมาแล้วครับตอนนี้ก็เร่งความเร็วนะครับ โอเคครับตอนนี้เรามาถึงที่ส่งแล้วนะครับตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปส่งตรงหน้าบ้านเขานะครับ ไปกันเลยครับ สวัสดีครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ ไม่มีสัญญาณตอบรับ เขาบอกว่ากรุณากดกิ่งแล้วจะมีคนรับสายครับ พอรับสายแล้วพูด ตอบได้เลยครับ ครับมีแตงโมมาประมาณสี่ลูกมาถึงหน้าบ้านแล้วครับ โอ้มาเป็นลูกเลยครับผมไม่มีกล่องอะไรทั้งนั้นเลยครับ อ๋ออ๋อเขาเขาเขาใส่ถุงเขาใส่ถุงหิ้วมาเลยครับสี่สี่ลูกนะครับสี่ลูก ครับสี่ลูกนะครับ เพราะว่าแตงโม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 ลูกโตรสหวานกินรับประทานถูกอกถูกใจ วันนี้ท่านแปรมาส่งแตงโมครับผม มาจาก แจ้งวัฒนะสิบสี่ครับเพราะว่า ออเดอร์นี้อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทนะครับ นั่นก็คือทางปลายทางเป็นผู้เรียกแอปนะครับ เราก็คือแตงโมลูกโตๆรสหวานกินรับประทานถูกอกถูกใจนะครับ นี่คือแตงโมนะครับเราจะ เอาแตงโมส่งให้ลูกค้านะครับเป็นถุงหูหิ้วครับผม แตงโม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 ลูกโตรสหวาน ออกมาแล้วมาแล้ว
เออพี่ไม่เรื่องขอใบขาวๆประทับตาก่อนเดี๋ยวหนูประทับตา
อ๋อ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 ครับผม นี่
นะ
เราส่งตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่เอา
โอเคครับ ทัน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  อ๋อเขาประทับตาก่อน เราก็จะเอาแตงโมให้
พี่พี่ส่งมาพี่รับนี่ก่อน
ส่งส่งข้างบนเนาะ
อ๋อพี่ส่งมาให้หนูเทถุง
โอเคครับ
ส่งให้หนูทีละถุง
คนเดียวได้นะครับ
ได้ได้ได้
สี่
ส่งมาให้หนูทีละถุงเด้อ
สี่ลูก ครับผมหนึ่งถุงสองถุง ทีละสองถุงนะครับ
ได้ได้เอา แป๊บนึงนะพี่คะแป๊บ
เขาทำขายนะครับตรงนี้ครับ
นึงแป๊บนึงนะจ๊ะ
เอาไว้ทำเอาเรียกว่าเป็นร้านนะครับผม เอาไว้กินเองนะครับ
จ้า
อ๋อนึกว่าเป็นร้านอาหาร มาไกลเหมือนกันนะครับผมมาจากแจ้งวัฒนะสิบสี่นะครับ
ค่ะ
ผมไปนั่งรอตั้งนานกว่าจะได้
ใช่หนูโทร
ผมนะโทรมาปลายทาง
ดีแล้วดีแล้วพี่หนูก็พอหนูหนูหนูก็โทรหาเขาไม่ติดหนูก็ไลน์ไปเอ้ยแต่เขาอ่านไลน์เว้ยพี่แต่เขาไม่รับโทรศัพท์
เพราะว่าเพราะว่า ครับครับครับ หน้าเขาก็จะแบบว่าไม่ค่อยจะรับแขกเท่าไหร่ได้ได้
พี่ถุง
โอ้พี่
รั่ว
หูขาดเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เกือบปวดแล้วน่ะ
โอเคโอเคไม่เป็นไร
ดีนะมันค้างอยู่ตรงนี้ โอ้โหขอบคุณมากครับผมครับ เกือบร่วงแล้วมันสักครู่นี้ลูกนึงถุงมันขาดครับเกือบร่วงไปแล้ว ดีมันเกาะตรงค้างตรงข้างบนนะครับ ขอบคุณมากครับนี่คือการส่งแตงโมนะครับ เราได้กระดาษพี่น้องได้กระดาษ เราไม่ได้ถ่ายจบงานเลยพี่น้องไม่เป็นไรครับเดี๋ยวถ่ายตรงอ่ะ โอเคครับเรามาส่งแตงโมครับมาถึง เมื่อสักครู่นี้บอกว่าเรามาจาก แจ้งวัฒนะสิบสี่เรามาส่งที่เสรีไทยนะครับที่หมู่บ้าน นวธานีนะครับ ก็ทำการแลกบัตรเข้ามานะครับแลกบัตรเรียบร้อยครับ โอเคครับคลิปนี้ขอจบไว้ที่นี้ครับมาถึงเสรีไทยกันเลยทีเดียวเดี๋ยวเราจะจบงานก่อนนะครับขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย ลืม subscribe ใบมะกรูด อ่า แล้วก็ กินแตงโมให้ท่านแปรด้วยนะครับสวัสดีครับ